เอ๊ะลูกจ๋าเป็นยังไงบ้างจ๊ะโชคดีนะที่คุณหมอเขาบอกว่ายังไม่เป็นอะไร อุ๊ยดิ้นใหญ่เลยลูกคนนี้นี่ไหนถ้าเกิดชอบบ้านแม่ตั๊กอะเตะแรงๆทีสิลูกโอ้โอ้ อยากรู้จังเลยนะ ว่าตอนนี้ลูกของแม่ตัวโตแค่ไหนแล้วแล้วก็ทำอะไรอยู่แหม ถ้ามีตาทิพย์ตาวิเศษส่องไปเห็นลูกได้ก็คงจะดีสินะ อ้าวทำอะไรอยู่คะครูน้ำฝนนี่แม่ตั๊กเอาเสื้อผ้ามาให้เปลี่ยนค่ะแล้วก็มีชุดของเชอรี่ด้วยนะคะชินบีเตรียมเอาไว้ให้แล้วค่ะ อ๋อ ไม่ได้ทำอะไรแล้วค่ะแม่ตั๊กก็แค่จะคุยกับลูกนะคะอยากจะรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่กำลังพูดอยู่เลยค่ะว่าถ้ามีตาวิเศษมองเห็นว่าเขากำลังนอนกำลังดิ้นกำลังเล่นสนุกอะไรอยู่ก็คงจะดีนะคะแม่ตั๊ก อืม กำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ อ๋อ แม่ตั๊กนึกออกแล้วค่ะแม่ตั๊กเนี่ยมีของวิเศษอยู่ชิ้นหนึ่งนะคะสามารถมองทะลุตับไตไส้พุงของมนุษย์ได้ด้วยแต่ยังไม่เคยดูเลยอะว่าคนท้องเนี่ยเป็นยังไงถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่ตั๊กลองดูนะคะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ โอมเพียง บอกข้าเถิดว่าเด็กในท้องลูกของครูน้ำฝนกำลังทำอะไรอยู่ อุ้ย โห ตัวโตมากเลยค่ะแม่ตั๊กว้ายตายแล้วน่ารักจังเลยอะกำลังดิ้นใหญ่เลยโอ้โห หันหน้ามาทางเราด้วยค่ะแม่ตั๊กตายจริงหน้าเหมือนพ่อเขาไม่มีผิดเลยค่ะจมูกโด่งโด่งตาสีฟ้าพอดีพ่อเขาเป็นคนต่างชาตินะคะแม่ตั๊กอุ้ยน่ารักจังเลยโอ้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 ลูกสาวหรือลูกชายนะนี่ตอนที่ไปอัลตราซาวน์นะคะคุณหมอบอกว่าเห็นแวบๆเหมือนเป็นผู้หญิงแต่ว่าครูน้ำฝนคิดว่าน่าจะเป็นผู้ชายนะคะเนี่ยอุ้ยตัวโตโตใช่ไหมคะเด็กๆดูสิแต่ว่าปิดไว้อะหนีบขาไว้เลยไม่รู้เลยว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยอุ้ยเจ้าจอมซน <laughs> อุ้ยตายละหันหน้าหนีซะละคงไม่อยากจะคุยกับเราแล้วค่ะสงสัยอยากจะนอนแล้วค่ะแม่ตั๊กพอแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะ โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะแม่ตั๊กโอ้ยฉันมีความสุขมากเลยครูน้ำฝนจะต้องนอนไม่หลับแน่ๆเลยได้เห็นลูกเต็มๆตายิ่งกว่าการอัลตราซาวด์อีกนะคะน่ารักมากๆเลยค่ะแม่ตั๊ก เฮ้ยแม่ตั๊กก็ตื่นเต้นไปด้วยค่ะตื่นเต้นไหมคะน้องๆดูสิแม่ตั๊กเนี่ยไม่ได้เลี้ยงเด็กมานานมากแล้วนะคะเนี่ย เอาอย่างนี้ดีกว่าแม่ตั๊กกับชินบีนะไปเตรียมชุดเล็กๆของน้องต้นสนเอาไว้เผื่อว่าลูกในท้องของคุณน้ำฝนจะคลอดฉุกเฉินดีกว่าชินบีชินบีเรามาเตรียมเสื้อผ้าให้ครูน้ำฝนดีกว่าลูก โอเคเลยว้าวจริงด้วยนะคะน้องๆเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะต้องเตรียมเปลเตรียมอูเตรียมแพมเพิร์สโอ้ของใช้เด็กอ่อนเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าตอนนี้ ต้องไปค้นเสื้อผ้าเก่าๆของน้องชินบีกับน้องต้นสนแล้วล่ะว่าจะมีชุดอะไรที่แบบว่าพอจะให้ลูกครูน้ำฝนใส่ได้ไหมเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวไปเตรียมไว้ดีกว่าเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราจะมาช่วยกันตกแต่งห้องเด็กให้กับลูกของครูน้ำฝนแล้วก็มาช่วยกันทำเปลทำอูทำที่นอนทำของใช้เด็กอ่อนเยอะๆเลยดีไหมคะโอ้ไปเตรียมบ้านให้กับน้องดีกว่า
ฝน
ใช่แล้วค่ะน้องๆนี่เป็นห้องลูกของครูน้ำฝนที่แม่ตั๊กจัดเตรียมเอาไว้ให้ครูน้ำฝนกับเชอรี่เข้ามาเป็นแขกที่บ้านเราก็เผื่อว่าเขาจะคลอดฉุกเฉินจะได้มีห้องเด็กอ่อนเอาไว้เอาอะไรดีชิมีตกแต่ง
หนูมีเสื้อผ้าให้น้องด้วยค่ะ
อันนี้เป็นโซฟา โอ้ชิมีเตรียมเสื้อผ้าไว้ให้น้องด้วยค่ะ
แล้วก็มีผ้าปิดจมูกด้วยค่ะเผื่อเชื้อโรคกระจาย
อือหือ โอ้ รอบคอบมีผ้าปิดจมูกด้วยอันนี้เป็นโซฟาสำหรับแม่ตั๊กนะคะแล้วก็ชิมบีมานั่งเฝ้าแล้วก็ครูน้ำฝนด้วยแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าด้วยนี่เอาไว้มุมไหนดีชิมบี
ไว้มุมนี้ค่ะ
อืม เอาไว้มุมนี้เนาะเผื่อว่าครูน้ำฝนเนี่ยจะขนเสื้อผ้ามาใส่อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าที่แม่ตั๊กเนี่ยประดิษฐ์เองเลยนะคะนี่จากกล่องกระดาษค่ะเหมาะสำหรับบาร์บี้มากๆเลยแล้วก็มีตู้ใส่เสื้อผ้าของเด็กอ่อนเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าชินบี
ใช่แล้วค่ะ
เอ๊ะ มันขาดอะไรนะ
ที่มันยกยก
เปล
ใช่
ขาดเปลเด็ก เล็กต้นสนชินบีเราสี่คนจะมาช่วยกันทำเปลเด็ก
มาแล้ว เด็ก
คลิปนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะน้องๆเจอกันใหม่คลิปหน้าพร้อมเปลวิธีทำเปลให้กับบาร์บี้ค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย